มาครับคลิปนี้เคลิ้มมาเที่ยวหมู่บ้านป่าหมาก แล้วก็ขอมาเลี้ยงขนมเด็กๆในพื้นที่นะครับ อ้าวเลือกกันเลย
เอาคนละกี่บาทกัน
เอาคนละเท่าไหร่อ่ะ
100ครับ
<laughs> อ้าวเลือกมา100 4คนเนี่ย
แล้วอย่าชี้หรือเปล่า
<laughs> 4คนเลือกมาให้ครบ100นะ นี่ตัวเล็กเอาอะไร
เลือกมาเลยนะ นี่
ตัวเล็กเอาอะไร นะ
ตื้อ ตอนนี้แกชี้หรือเปล่า
โอเคอุ้ยเสื้อตก
อะไรมือนี้โป้เนี่ยคือต้องแบ่งกันนะไม่ใช่ว่าคนเดียว
แบ่งกันนะ
สี่คนเนี่ย
4คนเอาให้ครบ100
คนละร้อยอ่ะ
เว้ยเว้ยเว้ยได้เอ้ยได้ไรได้ไร
<laughs> นี่ครับเลือกให้ลงตัวให้ครบ100ครับ <laughs> ตัวเล็กเอาอะไร
60เลย40 บาท
นี่คนนี้ได้แล้วไหนคนนี้ได้แล้ว ได้แล้ว ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
นี่ <laughs> ตัวเล็กได้แล้ว
นี่อะไร
นี่ครับครบ100พอดี4คน <laughs> ครับตัวเล็กไปตามเพื่อนๆมาอ่ะไปเลือกเอาคนละ20เอาขนมป่ะ ไปเลือกที่ร้านค้าคนละ20นี่ครับไปตามเพื่อนมาครับก่อนกลับไปคนละ20อ้าวนี่ครับมา
มาป่านนี้อยากขายไปก่อน คนละ20คนละ 20
ไหนๆมาแล้วครับ
เฮ้ยดูแลทุแลเลยละก็อีเลยละลังคา
ให้เลือกขนมคนละ20ครับ
นี่ครับคนหนึ่ง
เรียกมาแล้ว <laughs> น่ารักเลยครับไป เลือกขนมพี่จ่ายตังค์ให้แล้ว
เฮ้ยเว้ยรวมมันสักพัก
<laughs>
ยี่กี่ยูมิกี่
นี่ครับให้เลือกขนม ตัวนี้เอาเปล่าเอาขนมเปล่า เดี๋ยว20
เนี่ย
นี่ให้ตัวเล็กเลือกอีกคนนึง นี่ครับก็เด็กๆก็เลือกขนมกันใหญ่ครับ โอเคครับ
เอาเดี๋ยวพี่คิชิ
นี่ครับ
อันนี้
เคิมก็แจกขนมให้กับเด็กๆนะครับ ก็ไปเรียกเพื่อนๆมีครับ <laughs> โอเคครับก็ให้ไปคนละ20 20ครับ10คนได้ครับ วันนี้ โอเคครับความสุขเล็กๆน้อยๆของเคิมครับ ผู้รับก็ดีใจผู้ให้ก็สุขใจครับ นี่แหละครับ
เคลิ้มพาเที่ยว
นี่แหละครับ เอาแจกขนมให้เด็กๆครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ ผู้ให้ก็ดีใจผู้รับก็ดีใจครับโอเคครับนี่แหละครับความสุขเล็กๆน้อยๆครับมาเยือนในพื้นที่ป่าหมากแล้วก็ให้ขนมเด็กๆกินนะครับ นี่แหละครับความสุขเล็กๆน้อยๆครับ นี่แหละครับเคิมก็ตั้งใจมาแจกขนมให้เด็กๆครับไหนๆมากางเต็นท์แล้วก็ได้แจกขนมให้เด็กๆไว้ได้กินกันครับก็ ผู้ให้ก็สุขใจผู้รับก็ดีใจครับ นี่แหละความสุขเล็กๆน้อยๆครับมาเยือนในพื้นที่ของหมู่บ้านป่าหมากครับ ก็อุดหนุนร้านค้าในชุมชนแจกขนมให้เด็กๆด้วยครับ ได้ทั้ง2ต่อครับโอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดติดตามเพจเคลิ้มพาเที่ยวด้วยนะครับ